กราบสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่าน ก็วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะกราบสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube นะครับนะทุกท่านเลยนะครับ ก็มาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันพุธนะครับนะที่ 22 นะครับนะมีนา พุธที่ 22 มีนา 2566 นะครับ ก็วันนี้ก็มีมวยนะครับ จัด ที่เวทีราชดำเนินนะ พุธที่ 22 มีนา 6 ศึก มวยไทยพลังใหม่นะครับผมก็จัดที่ราชดำเนิน วันนี้ก็คู่มวยก็อัดแน่นไว้นะครับมีทั้งเลทเปิดถูกๆแล้วก็เลทแพงด้วย นะครับนะแต่ส่วนมากนี่เลทจะแพงแทบทุกคู่เลยนะครับ ช่วยชาติ 5-2 ยอดดวงใจ 7-4 วัชรพล 5-3 เสมอพฤหัสน้อยโอ้โหนะครับนะแล้วก็รอบ 2 นี่เพชรเสรี 2-1 เทอร์โบ 7-4 เทอร์โบเล็ก 7-4 พันมงคล 3-1 เพชรโชคชัย 7-4 ถือว่าเป็นเลทแพงๆแทบทุกคู่เลยนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไป ทำการรับชมนะครับมวย วิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตัวที่ชอบนะครับตัวที่น่าลงทุนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยกลุ่มนะครับนะกลุ่มมวย VIP นะครับกลุ่มฟังราคาไลน์นะครับกลุ่มฟังราคาแบบเรียลไทม์สดๆเลยผ่านไลน์เสียงนะครับก็อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้านะครับแอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์แอดนะครับแอดนำหน้านะครับนะค้นหาได้ที่ช่องทาง ID แอดนำหน้าแล้วก็ NON MP55 นะครับนะมีครบวงจรจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเราจะมีแอดมินคอยให้บริการท่านเข้ามาแล้วก็สอบถามว่าเอ้ยต้องการเข้ากลุ่มมวยเด็ดของพี่นนท์เอามวยเด็ดไปแทงสเต็ปไปแทงเดี่ยวแทงเต็งทุกวันอยากได้อยากทิมอยากแทงหรือว่าใครที่ อยากฟังราคานะครับต่อรองแบบเรียลไทม์เลยนะครับนายกตัวยกวิต่อวินะครับผมภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืม แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับตัวช่วยมวยตู้ 094 396 8102 นะครับ 094 396 8102 นะครับเป็นมวยหูนะครับนะมีทั้งรายเดือนรายวันรายสัปดาห์มีครบวงจรนะครับมีทั้งมวยหูมีทั้งรายเสียงนะครับสายตรงนะครับนะภาคด้วยตัวเองทุกรอบทุกช่องนะครับใครที่สนใจนะครับนะฟังผมภาคนะครับแล้วก็เอาไปทิ่มไปแทงนะครับนะมีช่องทางที่มาตรฐานการเงินมั่นคงนะครับอย่าลืมนะครับว่ามีแอดนำหน้า NONMP55 นะครับใครที่สนใจหรือว่าใครทำไม่เป็นยังไงสามารถกิ้งก้างโทรมาหาผมได้นะครับโทรมาหาผมได้สอบถามได้เลยมาที่ 094 396 8102 นะครับ อ่ะ สวัสดีทางFC ทาง YouTube ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยดีกว่ามวยรักมวยชอบนะครับผมส่งกล้องไปที่รอบแรกนะ2ตัวชอบผมชอบคู่2กับคู่4นะครับผมคู่2กับคู่4เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักมวยมาน้ำหนักเป็นยังไงอะไรกันบ้างคู่2นะครับ ซุปเปอร์แบ็กสจต้อย8ริ้ว134ปอนด์พบกับเจ้ายอดดวงใจสจมนตรีนะครับนะพิกัด134เหมือนกันแต่เจ้ายอดดวงใจเนี่ยมา 136.8 นะครับลด 2.8 ปอนด์นะครับแดงซุปเปอร์แบ็กน้ำเงินนี่ยอดดวงใจนะครับผม แล้วอีกคู่หนึ่งนะครับตัวที่ชอบคือคู่4นะครับนะเพชรศรีนินทีเด็ด99 135.5 นะครับ มาชั่ง 135.9 ลด 0.4 ส่วนน้ำเงินนี่พฤหัสน้อย TBM ยิมมา 136.5 ชั่งได้ 137.2 ลดน้ำหนัก 0.7 ไอแดงลด 0.4 น้ำเงินลด 0.7 นะครับ2ตัวชอบของผมนะครับคือคู่ที่2แล้วก็คู่ที่4เดี๋ยวเรามาดูทรงดูฟอร์มกันว่าผมชอบใคร คู่2นะครับคู่2นี่เจ้า เปิดหัวคู่แรกเลย ที่ชอบนะครับ ตัวชอบตัวแรกผมซุปเปอร์แบ็กนะครับนะมวยนครศรีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเชิงชกฉลาดครบเครื่องนะครับนะมีเข่าเด้งตีมีลูกยัดไส้นะครับนะ เชิงดีถ้าไหลไม่หลุดก่อนนะมันเคยไหลหลุดแต่ไอ้เจ้าซุปเปอร์แบ็กเนี่ยมันเคยมีแผลนะครับนะ เจอกับยอดดวงใจสอจารุวรรณมวยสีเกตซ้อมสอจารุวรรณนะครับมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายผิวครบเครื่องความเชื่อถือใช้ได้คู่นี้ผมชอบไปที่ยอดดวงใจนะครับผมชอบไปที่ยอดดวงใจมาถึงคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่4คู่เอกเลยเพชรศรีนินทีเด็ด99นะครับมวยพิษณุโลกนะครับ ก็ซ้อมอยู่กับเฮียตีมวยขวาฝีมือครบเครื่องไล่แขนนะครับนะเคยชนะมาด้วยรวดเร็วอาวุธใช้ได้คู่ชกนี่พฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับนะมวยสงขลาซ้อม TBM ยิมสูงยาวนะครับเหลี่ยมเข่าดีฟันศอกแข็งแกร่งแข็งแรงคู่นี้ผมชอบไปที่ เพชรศรีนินนะครับ2ตัวชอบ2ตัวชอบ2ตัวใช่2ตัวน่าลงทุนนะครับอย่าลืมนะครับนะใครที่ชอบก็เอาไปลุ้นไปเชียร์กันเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ